ด้วยราคาก็แปลกใจด้วยเหมือนกันว่าเฮ้ยมันจะดีจริงๆเหรอมันมีใบรับรองหรือพวก
ค่ะ
certificate อะไรที่มันแบบการันตีได้ไหมว่ามันดีจริงๆอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้คุณลีซอทำอะไรอยู่คะ
เอ่อก็เล่นกีฬาครับเป็นนักฟุตบอลอาชีพเต็มตัวแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เวลาก็จะอยู่กับเอ่อสนามฟุตบอลซะส่วนใหญ่
อืม อืม ช่วงหลังๆอ่ะไปเห็นหน้าคุณลีซอรู้สึกว่าเออผิวผิวดูดีมาก
คือเมื่อก่อนโอเคมันมีช่วงหนึ่งที่เราเป็นวัยรุ่นเราก็อยากจะดูแลตัวเองใช่ไหมครับก็มีช่วงหนึ่งพอหลังๆเนี่ยพอเริ่มอายุมากขึ้นเนี่ยรู้สึกว่าเริ่มชิลขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยปล่อยปละละเลยพอสมควรอะไรเงี้ยเอ่อมีเพื่อนหรือแบบอย่างไม่ทั้งแฟนอะไรเงี้ยก็ชวนไปทำพวกทรีทเมนต์อะไรต่างๆเงี้ยซึ่งผมเองไม่ค่อยชอบที่จะแบบไปนอนเสียเวลาทำอะไรนานๆอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่ามันมันมันไม่ค่อยตอบโจทย์เราเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็พอดีว่าไปไป
อืม ค่ะ อ่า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 ค่ะ
มีโอกาสได้ไปเจอเพื่อนกลุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยที่ที่เขามาเหมือนนัดกินกาแฟไปคาเฟ่กันอะไรเงี้ยชิลๆก่อนซ้อมอะไรเงี้ยเฮ้ยหน้าเขาก็มันมันดูใสอะไรเงี้ยแล้วก็ดูแบบดู
ค่ะ อ่า
bright ดูสว่างอะไรเงี้ยเราก็เลยถามอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเออมันเป็นเขามีครีมตัวนี้นะอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
อืม
เหมือน เขาบอกว่ามันไม่ราคาไม่แพงด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็มันเขาลองใช้มาแล้วมันค่อนข้างดีอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่าเหมือนอยากทราบก็เลยเลยถามเขาเออเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาก็แนะนำมาว่าเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยครับเราก็เลยได้มีโอกาสใช้นะแล้วตัวผมเองอ่ะปัญหาหลักๆที่เป็นก็คือพอเราออกแดดมากก็จะพวกหมองคล้ำอะไรเงี้ยครับ
อืมค่ะ อืม อ่า อืม
แล้วบางทีเนี่ยผมเองก็เป็นผิวที่ค่อนข้างแพ้ง่ายบางทีก็จะเป็นสิวเป็นอะไรง่ายแล้วบางทีมันก็จะแบบมีพวกรอยดำของสิวอะไรต่างๆซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามัน
อืมอืมอืมค่ะ
มันจะต้องขจัดออกไปยังไงอะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่าอ่าค่ะ
สมเพื่อนเขาบอกมาว่ามีครีมตัวนี้ดีอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออ ด้วยราคาก็แปลกใจด้วยเหมือนกันว่าเฮ้ย แล้วราคาเท่านี้มันจะดีจริงเหรออะไรเงี้ยเพราะส่วนใหญ่เราก็จะติดพวกเอ่อพวกเคาน์เตอร์แบรนด์ราคาที่มันจะสูงหน่อยหลักพันหลักหมื่นอะไรเงี้ยพอเพื่อนมาแนะนำเราก็แบบ
อ่าอ่าค่ะ อืม
เอ้ยเออมันก็น่าสนใจ แต่ก็ยังมีในใจว่าเฮ้ยราคาเท่านี้ มัน มันจะดีจริงๆเหรอมันมีพวกใบรับรองหรือพวก
ค่ะ
certificate อะไรที่มันแบบการันตีได้ไหมว่ามันดีจริงๆอะไรเงี้ยครับ
อื
ซึ่งเราก็มีโอกาสได้เห็นพวกนั้นแล้วก็เราก็ได้ลองใช้เองจริงๆในที่สุดอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออมันตอบโจทย์เพราะว่าเวลาใช้เองเนี่ยมันอันดับแรกที่ผมรู้สึกดีคือมันไม่ระคายผิว
ม อืม
เพราะผมเป็นคนแพ้ผิวแพ้ง่ายเพราะฉะนั้นอะไรที่มันมาโดนเนี่ยบางทีมันก็จะรู้สึกว่าแสบๆคันๆบ้างหรืออะไรบ้างเงี้ยแต่อันนี้คือดีคือมันไม่ระคายผิวแล้วก็เวลาใช้ก็ก็มันไม่เหนอะหนะ
อ๋อ อืม
คือทาแล้วก็นอนเลยอะไรเงี้ยไม่ต้องมาเสียเวลาที่จะแบบว่าตอนเดี๋ยวไปล้างออกก่อนอีกทีอะไรเงี้ยครับ
อืม อ่าอ่า ค่ะ
ก็เลยก็เลยเลยเลยเจอสิ่งที่ที่เราที่มันตอบโจทย์ในชีวิตเราแล้วผมเป็นคนไม่ค่อยชอบอะไร ยุ่งยากอยู่แล้วเราเป็นผู้ชายอะไรเงี้ยก็ก็เลยได้ใช้แบบนี้ก็เลย
อ่า อืม
ก็เลยโอเค ผมก็มีโอกาสได้แบบเจอเพื่อนพอดีครับเจอเพื่อนที่เขาใช้อยู่แล้วเขาว่าผิวหน้าดีเราก็ไปไปปรึกษาเขาอะไรเงี้ยจนเราได้ข้อมูลมาเราก็เลยมีโอกาสได้ไปศึกษาข้อมูลแล้วก็มีไปเจอช่องทางในการที่จะสั่งซื้ออะไรเงี้ยครับเราก็มีโอกาสได้สั่งซื้อไปแล้วมาลองใช้อะไรเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่าคือแรกที่ใช้เลยเนี่ยมันมันไม่ระคายเคืองต่อผิวเลยนะครับพอใช้แล้วมันก็ง่ายคือใช้ทาเสร็จเราก็นอนได้เลยเช้ามาค่อยมาล้างมาล้างหน้าปกติทั่วไปอะไรเงี้ยพอใช้ไประยะหนึ่งเนี่ย
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
เหมือนผิวหน้าเราก็รู้สึกดีขึ้นนะครับแล้วก็มีเพื่อนๆก็เออแบบมาถามว่าใช้ครีมอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าอ่าอ่า
เราเลยรู้สึกโอเคแล้วพอพอกระปุกแรกหมดไปเนี่ยเราก็เลยได้มีโอกาสสั่งซื้อเพิ่มอีกทีอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วเหมือนกับว่าทางทางทางเจ้าของแบรนด์ทางเพจเนี่ยเขาเห็น
อ่าค่ะ
ว่าเป็นเราไปซื้ออีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับก็เลยก็เลยติดต่อเข้ามาคุยก็เลยเป็นที่มาของได้บริการได้มาเจอคุณเป้ตอนนี้แหละครับ
ค่ะ ค่ะ คือเป้จะบอกว่าตลกมาก คือตอนแรกอ่ะ คือน้องเห็นน้องเมาส์กัน เห็นทีมงานเมาส์กันว่าเฮ้ยชื่อคุณลีซอ
ครับ
คือใช่นักเตะทีมชาติไทยหรือเปล่า เราก็เลยเอ้ยจริงเหรอ
อืม
เขาก็บอกเนี่ยมาสั่งซื้อเป็นครั้งที่สองแล้ว คือจะบอกว่าเป้อะก็ติดตาม ก่อนหน้านี้คือติดตามเพราะมีน้อง
ครับ
แล้วก็คือเป็นคนชอบดูบอล แล้วสามีอ่ะก็เป็นแฟนคลับ
อืม
เราก็เลย
โอ้ขอบคุณครับ
เฮ้ยเขามาสั่งซื้อเป็นครั้งที่สองแสดงว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างที่แบบว่าที่เขาชอบแล้วก็เลยแบบอยากที่จะมีโอกาสติดต่อคุณลีซอจัง
อืมใช่ใช่ใช่
อยากที่จะมาสัมภาษณ์ว่าอุ๊ยใช้แล้วเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมีโอกาสได้มานั่งคุยกันวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณลีซอมากๆเลยนะคะ
โอ้ขอบคุณครับ ครับ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณด้วยเช่นกันครับ
ที่ให้แม่ได้มีโอกาสได้มาสัมภาษณ์วันนี้นะคะ
<laughs> ยินดีครับยินดียินดีมากๆเลยครับ
ค่ะ ต้องบอกว่าเป้อยู่ในตลาดสกินแคร์ค่ะมาสักพักใหญ่ๆละแต่เราทำกลุ่มที่เป็นกลุ่มที่เกี่ยวกับผิวอ่อนแอแพ้ง่าย
อืม ครับ อืม
เป็นหลักเลย แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือว่ามีลูกค้ามากมายเลยอะที่เขามีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำ
อืม
แล้วเขาก็มีความทุกข์ใจเกี่ยวกับปัญหาพวกนี้แล้วยังแก้ไม่ได้ เราก็เลยรู้สึกว่าโหพอเราได้ข้อมูลลูกค้ามาว่าเฮ้ยคนไทยจำนวนมหาศาลเลยค่ะคุณลีซอที่มีปัญหาพวกนี้
ครับ อืม ครับ
เราก็เลยรู้สึกอยากที่จะทำ product ขึ้นมา product หนึ่งอะที่มันสามารถแก้โจทย์เขาได้
อืม เพื่อช่วยเขาได้ตรงนี้เลยครับ
ใช่แต่สิ่งสำคัญก็คือต้องเป็นมาตรฐานระดับโลกต้องมี cert การันตีผลลัพธ์ว่า
อืม
คุณใช้ไปแล้วว่าผลลัพธ์คุณจะได้แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ
แล้วมันทำให้การพัฒนาสินค้าของเป้ยาวนานมาก ก็พัฒนาสินค้ากับกลุ่มคนผู้ใช้จริงที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำและสิ่งสำคัญก็คือเป็นคนแพ้ง่ายด้วย
ครับ อืม
คือเวลาที่เป้จะทำสินค้าเป้ก็หนึ่งเลยคือผลลัพธ์ต้องได้
ครับ
สองเลยก็คือว่าผิวก็คือต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบจริงจังและสามก็คือสิ่งที่แบบ
อืม
ให้ความสำคัญที่สุดก็คือต้องอ่อนโยนต่อผิวมาก
ต่อผิวเพราะจะได้ใช้ได้ทุกทุกสภาพผิวใช่ไหมครับ
ๆใช่ และสิ่งสำคัญหลังจากที่เรา test เสร็จแล้วอ่ะ
อืม
การที่เราจะยืนยันว่า product อ่ะเห็นผลจริงหรือเปล่า มันไม่ใช่แค่การที่คนใช้ แล้วรีวิวเพราะมันอาจจะแค่รู้สึกดีก็ได้ถูกไหมคะ
อืม ครับ
เป้เองก็เลยส่งตัว
ใช่ใช่
product ตัว Glow ตัวเนี้ย
อืม
ไป test เป็นสถาบันระดับโลกที่มีบริษัทแม่อยู่ที่ฝรั่งเศส
อืมครับ
อ่า ตัวเนี้ยเป็นการการันตีผลลัพธ์จากอาสาสมัครกลุ่มคนนะคะที่เขามีปัญหาแบบที่เป้พูดและต้องมีผิวอ่อนแอแพ้ง่ายร่วมด้วย
อืม อืม
และสิ่งสำคัญก็คือก่อนที่เขาจะ test ไอ้ product ตัวเนี้ยเขาต้องหยุดใช้ทุกๆอย่างเป็นเวลามากกว่าหนึ่งเดือน
ครับ อืม
ถึงจะมีสิทธิ์ที่จะมา test ตัวผลิตภัณฑ์ของเรา
อ๋อ
จะบอกว่า ถ้าเกิดสถาบันเนี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราส่งไปแล้วอะแล้วมันไม่ได้รับเขาเรียกว่าผลลัพธ์ที่ดีในเรื่องของฝ้า เราก็ไม่สามเขาก็ไม่สามารถ
เขาจะไม่การันตีมาให้เราถูกไหมครับ
ใช่ ก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยแหละค่ะ
อืม
เป็นอะไรที่แบบเรารู้สึกว่าเราอยากทำสินค้าตัวเนี้ยออกมา ทำให้คนที่เขามีปัญหาฝ้า
ครับ
เอ่อมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น
ครับจริงๆผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าเหมือนคนเราด้วยบ้านเราด้วยด้วยด้วยภูมิอากาศแดดอะไรต่างๆแล้วคนต้องทำงานต้องตากแดดอะไรเงี้ยครับถ้าสามารถที่จะช่วยลดปัญหาตรงนี้เขาได้อะคนคนในประเทศก็มีความมั่นใจมากขึ้นใช่ไหมครับพวกผู้หญิงเวลาออกไปทำงานอะไรต่างๆเงี้ยเขาก็จะมีความมั่นใจมากขึ้นด้วยแล้ว
ค่ะ เนาะอากาศ ค่ะ ใช่ไหม ค่ะ
ยิ่งเราชอบแต่งหน้ากันอะไรกันเนี้ยถ้าถ้านั่งถ้าสภาพผิวหน้ามันมีความแข็งแรง
อืม
มันก็ช่วยให้แบบยิ่งดูดีขึ้นสวยขึ้นบางคนอาจจะอาจจะต้องอาจจะลด
ค่ะ
การแต่งหน้าลงด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ยผมว่านะครับจริง
ใช่ จริงๆตัวสกินแคร์ส่วนใหญ่อะค่ะก็คือจะไม่ได้มี test พวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารเสริมแต่เรารู้สึกว่าเวลาที่ใช้อะไรกับผิวอะเราไม่อยากให้มันตกค้างเพราะตัวเป้เองเป็นคนที่มีผิวแพ้ง่ายมากๆก็เลยรู้สึกว่าทำ
ๆครับ ครับ อืม
product ตัวนี้ออกมาเอาจริงๆพอใช้แล้วมีแต่คนทักว่าเอ้ยทำหน้าหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเราก็รู้สึกว่าขนาดเราเป็นคนที่ขาวยากมาก
ครับ
อ่าผิวจะกระจ่างใสขึ้นเอาจริงๆคือเป้ทำมาเกือบทุกวิธีละแต่เราก็เป็นคนที่แบบเปลี่ยนเฉดสีผิวขึ้นมายากเพราะว่าผิวเดิมอ่ะเป็นคนผิวคล้ำ
อืม อ่าครับ
คล้ำตามกรรมพันธุ์เลยค่ะแต่พอได้มีโอกาสใช้ตัวเนี้ยก็ก็คนรอบข้างก็ทักว่าเอ้ยผิวแบบว่าดูดูใสขึ้นดูดีขึ้นอ่าใช่แต่คือบนพื้นฐานของการเห็นผลลัพธ์ไปว่าสิ่งที่มันต้องมาเป็นอันดับแรกก็คือความปลอดภัย
อืม ดูสว่างขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ อืม
ก็ส่งตรวจทั้งสอง cer cer สถาบันแพทย์ผิวหนังญี่ปุ่นแล้วก็
ครับ
cer เกี่ยวกับการรับรองตัวสารปนเปื้อนที่ไม่ตกค้างในครีมด้วย
ครีมราคาหลักร้อยนี่ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอครับคุณเป้ครับ
คืออย่างที่เป้บอกว่าด้วยความตั้งใจของเราอะค่ะเราเห็นกลุ่มคนในประเทศไทยอะมีปัญหาเรื่องนี้มากแล้วก็ยังไม่สามารถแก้ปัญหานั้นได้
ครับ แก้ไขได้อืม
เราก็เลยรู้สึกว่า วันนี้เราอยากทำ product ที่มันได้ผลลัพธ์จริงๆ
ครับ
และปลอดภัยกับผิวมากที่สุด
อืมอืม
ให้คนที่เขามีความกังวลเกี่ยวกับปัญหาผิวฝ้ากระจุดด่างดำอะใช้แล้วได้เห็นผลลัพธ์
อืม อืม
บนบนพื้นฐานที่กลุ่มคนในประเทศไทยทุกคนอะที่มีปัญหาผิวต้องซื้อได้ราคาต้องเข้าถึง
อืม จับต้องได้
ราคาทุกคนแบบมีปัญหาเนี้ยต้องจับต้องได้และสิ่งสำคัญคือมาตรฐานในการ
อืม
ทำสินค้าไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานในการผลิต cer ต่างๆต้องระดับโลก
ครับ โอ้โหสุดยอดสุดยอดมากๆใช้ได้ด้วยผลลัพธ์ดีแล้วก็สบายใจด้วยปลอดภัยด้วยใช่ไหมครับโหสุดยอดสุดยอดมากดีมากครับ
อยากทำให้คนไทยแบบว่ามีความมั่นใจมากขึ้น ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ